เมื่อเจ้าก็
ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คุณเรื่องคิดเรื่องการทำบุญนะคะ อยากจะเดินทางไปทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ใกล้น้ำนะคะ คุณคิดเรื่องบ้านนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะงานเยอะงานหนักนะคะ คุณจะได้โชคได้ลาภได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ คุณคิดหรือมีเรื่องกังวลเกี่ยวกับเรื่องบ้าน หลายๆคนมีการวางแผนอยากจะเดินทางไปคำชะโนดหรือจะไปไหว้พญานาคนะคะ ช่วงนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ ในตำแหน่งบ้าน คุณคิดกังวลเรื่องบ้านนะคะ เป็นห่วงบ้านนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากนิดหนึ่งนะคะ รายจ่ายเยอะช่วงนี้ทำบุญเสริมดวงปล่อยปลาหน้าเขียงนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเสริมดวง โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คุณมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภเข้ามานะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้ คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ คือสีเขียว สีเหลือง สีส้ม และสีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 818 นะคะ 818 ขอให้คุณโชคดีค่ะ